สวัสดีครับร้านราชาแมคโครครับวันนี้พามาอัปเดตสต็อกหน่อยครับคันแรกครับยันมาวีโอยี่สิบนะครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับขนาดสองตันสวยครับ แบรนด์ยันมาครับ ถัดมาครับคูโบต้า ยู ยี่สิบนะครับ ยู ยี่สิบคันนี้แท็กเหล็กนะครับแท็กเหล็กติดตั้งลาย piping ให้ได้นะครับคันนี้จะมีอยู่สามคันนะครับเป็นแท็กเหล็กหนึ่งคันแล้วก็แท็กยางสองคันนะครับคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดได้เยอะนะครับสนใจติดต่อได้นะครับเป็นรุ่นใหม่ปรับนิ้ว control สั้น control น้ำมันหมดเลยนะครับสามคันนี้ สองคันนี้เป็นแท็กยางนะครับแท็กยางเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลดได้เยอะนะครับแล้วก็ ถ้าใครเอานะครับเดี๋ยวผมติดตั้งลายแยกให้ฟรีไปเลยนะครับสองคันนี้นะครับ นะครับรวมถึงคันนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมติดตั้งลายแยกให้ไปเลย สามคันฟรีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆเลยนะครับ คันถัดมาครับเป็น Mitsubishi เอ็ม เอ็ม ยี่สิบ ซี อาร์ ครับคันนี้จะเป็นแท็กเหล็กใหม่นะครับผมเปลี่ยนแท็กเหล็กให้ใหม่นะครับคันนี้อยู่ที่ขนาดสองตันเท่ากันครับคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันถัดมาครับเป็น Kobelco เอส เค ศูนย์ สอง ห้า สอง ครับคันนี้ Kobelco เอส เค ศูนย์ สอง ห้า สอง นะครับแต่ป้ายติดผิดเป็นยันมานะครับแต่คันนี้เขาคือโกเบนะครับ แท็กยางยังสวยใหม่อยู่เลยนะครับเฟรมสวยครับคันนี้อยู่ที่ สองแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้มีลายแยกมาแล้วนะนะครับมีลายแยกมาให้แล้ว เอาไปใช้ลายแยกได้เลย ครับถัดมาเป็นโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดหนึ่งครับคันนี้กำลังเก็บหลวมบุชสลักให้อยู่นะครับคันนี้มีลายแยกมาให้แท็กเหล็กนะครับคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันถัดมาครับเป็น Kobelco เอส เค ศูนย์ สอง ห้า สอง อีกคันนึงนะครับคันนี้จะเป็นคันสีฟ้านะครับทำสีสีฟ้าคันนี้มีลาย piping มาเหมือนกันนะครับ เฟรมสวยใบมีดสวยแท็กยางสวยนะครับคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับคันนี้ ใช้น้อยนะครับไม่กี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้คันถัดมาครับพามาดูแป๊บๆก่อนเลยครับเป็น ไอ เอช อ่าเป็นแบรนด์ฮานิกครับโทษทีครับฮานิก เอช ยี่สิบเจ็ดนะขนาดสามตันคันนี้สี่สูบนะครับ เป็น control ลูกหมากนะครับนะครับ control ลูกหมากแต่เป็น control สั้นนะครับ control ง่ายนะครับใบมีดสวยมากเฟรมสวยมากนะครับนี่ครับเก็บงานใกล้เสร็จแล้วนะครับคันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับมีอยู่คันเดียวใครได้รถขุดต่ำกว่า สองแสน นะครับนี่คันนี้แนะนำครับสี่สูบแรงแน่นอนครับ อะไรหาง่ายแน่นอนครับจากญี่ปุ่นครับหาเทียบได้แน่นอน นี่ครับ คันถัดมาครับเป็น โคมัสุครับ พี ซี ศูนย์ ห้า ขีดห้านะครับโคมัสุ พี ซี ศูนย์ ห้า ขีดห้านะครับคันนี้ กำลังเก็บงานอยู่นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ใส่แท็กยางให้ใหม่นะครับคันนี้ใส่แท็กยางให้ใหม่เลยนะครับแท็กยางก็คือใครได้ไปก็คือได้แท็กยางใหม่นะครับใช้ได้ยาวๆเลย คันนี้ขนาด หนึ่ง จุดสาม ตันนะครับขึ้นกระบะได้นะครับ หนึ่งจุดสาม ตันขึ้นกระบะได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มมากครับคันนี้ คันถัดมาครับเป็น Mitsubishi M เอ็ม อี สามสิบนะครับคันนี้เดี๋ยวกำลังเก็บงานให้อยู่นะครับคันนี้หัวเก๋งติดตู้กระจกสี่สูบฟิตเครื่องให้ใหม่คันนี้ทำให้ใหม่ทั้งระบบเลยครับเนี่ยคันนี้คันนี้ถ้าทำเสร็จจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับคันนี้ ได้บุ้งกี่ใหญ่มากครับคันนี้บุ้งกี่ใหญ่มากคันสุดท้ายครับ โคมัสุครับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสามนะครับคันนี้ รถศูนย์ไทยแท้นะครับ รถศูนย์ไทยแท้ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงครับมีลาย piping นะครับมีลายน้ำมันหัวเจาะมาแล้วมีแอร์นะครับให้ดูรอบๆคันคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าออกห้างนี่ต้องมีล้านสี่แสนครับ นี่ประหยัดไปเกือบล้านเลยนะครับเราลดแค่ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงแท้นะครับรับประกัน สองพันห้าร้อย ชั่วโมงแท้นะครับไม่แท้มาเอามาเปลี่ยนคืนได้เลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ โอเคเฟรมสวย roller สวยนะครับ รถศูนย์ไทยครับรุ่นใหม่ครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับขอบคุณมากครับร้านราชาแมคโฮครับ ร้านเรานำรถขุดเก่า มาจากญี่ปุ่นนะครับยังมีหลายคันแล้วก็เดี๋ยวมีตู้ใหม่มาประมาณวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับฝากพี่ๆกดติดตามไว้ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีรถขุดใหม่ๆราคาถูกๆให้มาอีกเยอะครับนี่ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของทางร้านนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแมคโฮครับนี่ครับ สวยๆเลย